Skill V ว้ายว้าย เฮ้ย ร้านราวาบักบริการรับเติม Robux แบบกลุ่ม rate 3 ปุ่มเดียวกดเข้ากลุ่มรอ 15 วัน ก็สามารถซื้อ Robux ได้ตลอดเลย และยังมีบริการ gift item ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits กดผลเติมเพชรในเกมต่างๆ rate 6 และยังมีบริการเติมเพชรเกม Anime Defender ท่านผู้ชมก็สามารถไปใช้บริการลาวาบักลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ พร้อมยังคนดู เพย์โอ้ นี่คือหน้าเข้าเกมเหรอโอ้ Daily Reward โอเค โอเค login รายวันเปลี่ยนใหม่นะฮะหน้าตา UI ดีขึ้นนะครับนะ โอเค ก็เราร้านค้า Eclipse Bundle แล้วก็ Fortify Bundle คุณจะได้ Permanent Melody แล้วก็ Snow โอเค Eclipse Bundle คุณจะได้แสงกับมืดถาวร โอ้โห คนดูดูดิ ดูไอ้สมุดสลามอะลัยกุมพวกนี้ดิ เราต้องนั่งเรือ patch นี้เราต้องนั่งเรือ โอ้ยเรือเท่แท้อ้ายมานี่เลย ขับเรือขับเรือขับเรือ เอาสิไปหาเกาะลับกัน โอเค อย่างแรกเลยเราจะหาเกาะลับนะครับ ซึ่งเกาะลับผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน แต่ว่าเราจะไปเกาะใหม่นะฮะซึ่งเกาะใหม่อยู่ตรงนี้นะครับผมนะเอ้ยเกาะใหม่มีดันเราลองลงดันเลยไหมหาเกาะลับประจำเผ่าครับท่านผู้ชมตอนนี้เราต้องหาเกาะลับประจำเผ่า ถ้าผมต้องหาเผ่าของเผ่ามิงอะตอนนี้ นี่คือดันใหม่อะนี่ไงท่านผู้ชมวอลคอ นี่คือของใหม่เหรอวิเลเวลตันเท่าไหร่ครับอ๋ออยู่ในโลกแรกดีว่ะไม่ต้องว้าไปไหนไกล เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวไป โอ้ยได้ของด้วยวะเฮ้ย โอ้ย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 จอร์ดี้ จอร์ดี้ you gonna kill me or something bro งม แรงแรงอะน้องนี่นะนี่อะไรเฮนนิ่ง ไปเรียบร้อยไปดันต่อไปดันต่อไปครับ มันมีแย่งผลงานกันไหมเนี่ยท่านผู้ชม ผลฟินิกมีอะไรไหมครับ ตื่นไงครับน้องรัก wake up นี่ มันจะดูมันอยู่ชั้นไหนชั้น4ปะ ไหนวะชั้น4หาก่อน บอสไหนบอสวะ นี่เหรอ ไม่ใช่แฮะ นี่ไงไอ้นี่ไงไอตัวนี้ไงอ้าวเขียวเอ้ย กรงเล็บเอามาให้พี่นะน้องพี่จากได้กรงเล็บนี่ เอากรงเล็บมาเอากรงเล็บมา กรงเล็บ no โอ้เอสโอเคโอเค จบดันไวใน3 นาทีคือต้องลงกันเยอะๆนะครับท่านผู้ชมนะถ้าลงกันกระบิบกระปอยก็บ่ไหวเด้อเอ้ยลงได้เรื่อยๆอ๋อ จอร์ดี้ว่าไงว่าเราจะไปหาเกาะใหม่กันนะจอร์ดี้ไงได้วอยคอมาไม่รู้ทำอะไรนะ กับได้ นี่มีผู้ใดจะขึ้นลำเดียวกับไอ้บอมีใครเจอเกาะมั่งเอ้ยนี่ ง่ายเอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว เจอเกาะแล้วเหรอ เสือก็คือสัตว์ป่าเท่าที่ผมเดานะฮะไอ้ก็น่าจะทำได้ V3 แล้วคนแรกของเกมเลยเนี่ยวิธีตามหาเกาะเผ่าตัวเองก็ขับไปเรื่อยๆเลยนะท่านผู้ชมเผ่าอะไรเนี่ย เผ่าไฮด้าปะอ้าวมีคนจะเผ่าไฮด้าแต่เผ่าเสืออีกไกลเลยอ่ะใครเป็นเผ่าไฮด้านะฮะก็ทำ V3 นะก็สู้ๆครับผมแบะส่งนะฮะ อ้าวใครเป็นเผ่าไฮด้ามั้งครับไปครับไปครับครับลงครับลงครับใครเป็นเผ่าไฮด้าก็ลงนะครับโอเคนะเดี๋ยวขอสำรวจหน่อยสิมีอะไรดีเนี่ย อือฮึ อ๋อ ดูดีท่าท่านผู้ชมท่าถือวิ่ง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 โอ้โคตรเท่แล้วก็อันนี้ใช่ไหมท่านผู้ชมอ๋อ17 นาที อุ้ยเดี๋ยว
อ้ายเก่งอัปเดตนี้เต็ม10ให้เท่าไหร่
ใจเย็นครับน้องพึ่งเล่นแต่ก่อนอื่นเลยใครเป็นเผ่ามิงขึ้นเรือมาน้องเอ้ยไม่ต้องขึ้นเรือนะเขาเจอกันแล้วนี่หว่าอีก1,000 กว่าเมตรนะฮะคิดว่าเกาะมันจะหายไปแน่นอนเลยว่ะเพราะว่ามีนาทีบอกเมื่อกี้อยู่ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเย่ แล้วก็เกาะมันจะหายไปด้วยนะครับถ้าเราไม่เอาผลไม้ไปอัญเชิญนะฮะโอ้ no เอ้ยเดี๋ยว10 นาทีฉันขอเอาผลลัมเบิลนี่ไปอัญเชิญนะสปิริตด้วยนะโอเคเอาละขอให้นายอยู่ได้นานๆกว่านี้ได้ไหมเราขอเพิ่มสักกี่นาทีดี nice เยี่ยม อือหือฮัลโหลบททดสอบแรกของเจ้าคือ White Claw มันเร็วดุและเคยลากนักล่าหายไปทั้งตัวโชคดีกุลัก มันคือบักตัวนี้สินะหุ้ย เลเวล 10,000 เลยเหรอตัวเลเวล10เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้เลเวล 10,000 เอาดีเอาดีโหดเหรอโหดเหรอโหดเหรอ นี่ล่ะ ซอยค่อยแน่ โอ้ยซอยค่อยแน่อ้ายซอยค่อยแน่ มันโหดนะพี่ว่าน่าจะโดนมันลำโหดแน่นอนเลยวะ โอ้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 มันไม่มีกฎเผาหรอวะ โอ้ตัวทีมันฮาคิเนี่ยมาลืมไปคนดูเอลมีอังกอร์ได้เอาบัตรข้าม เอาบัตรข้ามมันเวลมันหมื่นเลยอะพี่ก็นึกว่าเวลมันนิดเดียวเฮ้ยคนดูมันอยู่ตรงนั้นกันเยอะจังวะพวกเองเป็นไฮด้าหมดเลยเหรอไอพวกไฮด้าหมัดกราฟหาไงครับไม่รู้เหมือนกันครับน้องชายพวกเราคือจิ้งจกทะเลทุกคุณโอ้ no ตอนนี้ผมกำลังทำเผ่ามิง V3 อยู่ครับที่ซื่อสัตย์ในเผ่าวิงครับผมได้ชุดเกราะใหม่คนแรกของไทย นี่ไง ลากหัวคมๆปิ้ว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  ตีน้องลูกเตะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวมันมี skill ได้นี่หว่า อัปเดตใหญ่ไหมครับรู้สึกว่าไม่ค่อยใหญ่มี combat มาเยอะนะผมรู้สึกว่าใหญ่อยู่นะคนดู แต่พี่ขอทำ V3 ให้ได้ก่อน ผมเข้า Roblox ไม่ได้อายมันใกล้ลมแล้วเปล่าวะคนดูมันใกล้แล้วเปล่าวะ
Boom.
Yes, sir.
Yes, sir.
เรียบร้อยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอะไรบุ้มชิกบุอะไรไม่เรียบร้อยกว่าจะฆ่าได้นะฮะเป็นไงพี่เก่งมาน้องเจ้ารอดจากเขี้ยวของมันมาได้ดีแต่บทต่อไปไม่ใช่เรื่องของแรงไปแก้ไขปริศนาและเราค่อยมาคุยกันอีกที โอเค now อะไรคอนโดอ่ะฟังเพลงไปอันนี้จะนานอย่างมากค่อยบอกให้เลยอ๋อฮะอันนี้ไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงคุณดูผมแบบโคตรเกลียด puzzle อะไรแบบนี้เลยคือผมไม่รู้ว่ามันต้องไล่จากอันไหนไปก่อนไง ปุ๊บขึ้นไปปุ๊บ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 มาตรงนี้ปุ๊บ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 มาตรงนี้เอ้ย เอ้ย เอ้ยได้ไงปั๊บปั๊บมาปุ๊บปุ๊บลงลงปุ๊บมาตรงนี้ใช่ป่าวะอันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้จู่มันวะ ไอ้ V2 เจ้าเลยก็บรรลัยกันน่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยไม่ใช่ดิปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะฮะ ลงมาอ่ะฮะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ย เมื่อกี้ไม่ใช่ผมนะฮะใครไม่รู้นะโอเคฉันแก้ไขเรียบร้อยเจ้าผ่านทั้งเขี้ยวและปัญญาไม่มากนักที่ไปตรงนี้อ่ะฮะแต่พลังที่แท้ของเผ่านี้ไม่ได้ตื่นขึ้นจากการล่าเพียงอย่างเดียวมันต้องใช้สิ่งที่แลกมาด้วยการเอาชีวิตรอดจริงๆวอยคอ10 ชิ้นนำมันมาแล้วข้าจะปลุกสิ่งนั้นให้เจ้ายังไม่พอกลับไปหาให้ครบก่อน
Whoa, what the hell?
ต้องลงนั้น10 รอบเลยเหรอเบ้าเฮ้ เป็น phoenix เลยไหมคนดูแต่ผมไม่ได้เล่นผลนะแต่ก็ไม่เป็นไรนี่เพราะว่าอาจจะทำ phoenix ตื่นได้นะฮะในใครจะลงอาร์มดันไหมโอ้ my god <laughs> โอเค3โอเค3 4 4 4 5โอเค What the fuck is this shit ทำให้ศัตรูตาบอด มันก็ ดีอยู่นิดนึงนะ มาว่ะมันได้แค่อันเดียวอ่ะคนดูเสียใจว่ะอุ้ยแต่ได้สีแดงเยอะนะเพชรได้โคตรเยอะเออว่ะคนดูเพชรได้100ต่อรอบนึงเลยนะ คือว่าถ้าหาทีมดีๆแล้วแบบลงทั้งวันอะไรเงี้ยคือตอนนี้เพชรผมเพิ่มมาเกือบ200กว่าแล้วอะโอเค1 6อุ้ยได้6เลยนะเนี่ยเพชร80โบอุ้ยโอ้โหโคตรเฟี้ยวเดี๋ยวตาย เย้ โอ้95เกือบ100โอ้10เต็ม10ครับอัปเดตนี้ผมรักอัปเดตนี้ที่สุดเลยครับผม number one ปัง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 
No, oh, oh, no.
วิธีทำหมัดกราฟคือต้องตีเจ้าประมาณโลก3ฮะ3ตัวแล้วก็ไปรับ quest หลังเกาะใหม่โอเคไปหลังเกาะใหม่ก่อนนะครับตีเจ้าคาบดาบครับใช่เหรอตัวนั้นนะไอ้เก่งการลงดันเพชรโดน nerf จาก10เป็น40โอ้โอ้ no โอ้ไหนมีใครปั๊มเพชรได้เยอะมั่งคนดูอ๋อ สู้สู้สู้นี่ปะ รับจากนี่ปะคนดูกำจัด Abyssal Tyrant เย้เอามาแล้วอ่ะ quest แรกเอานี่ไง Abyssal Tyrant เนี่ยท่านผู้ชมอีก15นาทีใส่ผลไม่ได้แล้วนี่เอ้ยเดี๋ยวมึงใครเนี่ยลองดูนะได้ปะเอ้ยเดี๋ยวมันจะเปลี่ยน Abyssal Tyrant เป็นตัวอื่นนี่เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนรู้นะฮะเพราะว่าผมอยากฆ่าตัวนี้นะฮะ Abyssal Tyrant เท่านั้นนะฮะอีก10กว่านาทีบอกคนในเซิร์ฟนะอย่าเอาผลยัดนะย้ำว่าอย่าเอาผลยัดนะเพราะว่าถ้ายัดแล้วอ่ะมันจะเป็นตัวอื่นเว้ยมานะครับเกิดแล้วครับผม Abyssal Tyrant นี่ไงล่ะ แปมแปม แปมโอ้โอ้โอ้ แปมแปม เฮ้ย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 เตะ เฮ้ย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  หิวก่อนเลย หิวก่อนเลยหุ้ยจะตายแล้วโคตรไวเลย โอ้โอ้โอ้เลือด800เลือด800เลือด800โอ้จะตาย เมื่อกี้มันโดนอะไรวะโคตรไวเลยคนดู นี่จิ้มทีนึง เรียบร้อยต้องตีแค่เฉพาะตัวนี้นะครับ3ตัว3ตัวเหรอตัวเดียวก็ได้มั้งไม่ต้องเยอะหรอกเชื่อพี่
No.
<laughs> พระเจ้า1อัน แล้วก็อีกผลนะฮะผม Yes sir โหพี่ต้องลงอีก7 8 9อีก3รอบกาแดมซื้อได้ skill นี้ซื้อได้ equip ซื้อได้ equip ซื้อได้ equip ได้อีก skill สุดท้ายแต่ skill ulti ไม่น่าได้คนดู <laughs> เอ้ยเดี๋ยวมี M1 ปะ เฮ้ยคนดูได้ยินเสียง M1 ปะ <laughs> เฮ้ยมี M1 ล่องหนในน้อง เฮ้ย อ้าวไอ้น้องพี่ได้บักแล้วเขารับเก็บบักเปล่าบักละ50เพชรเนี่ยน้องแต่ดูก่อนว่าตัวอะไรจะเกิดนะแล้วก็เอาผลพวกนี้ไปลดเวลาด้วยนะเราจะได้แบบว่าเสกตัวแบบ ไวๆนะเจอมีงก็บอกได้นะเอ้า ใครมาสรรหามาโยนอันนี้พวกนี้ไว้วะเดี๋ยวเราจะลงดัน3รอบนะครับผม ชัว เอาบักเหรอ skill สี่บักเหรอ ทำไมมันดูง่อยๆวะคนดู บอกว่า อ๋อกดเอกครั้งบักแน่ซีบักคนดูดูดิดูนะ bro oh no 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 skill C น่าไม่คู่ควรที่จะปลดล็อก โอเคจบละ โอเคเรียบร้อย ระวังนะฟินิกพี่มี M1 ล่องหนนะบอสพี่ตีแรงนะ รวมหนัก มี M1 ล่องหนมาคอนโดนี่ไงนี่ไง โอ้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  มาว่ะ11อัญมณี ตายไป ซีเลเชียล โอ้น่าพาราดอกอันเดียวกัน damage จากไดโนเสาร์ โอ้กัน damage จาก <laughs> What 499ฉันต้องการอีก300อัญมณี แต่ฉันฟาร์มจากตรงนั้นก็ได้ ระวังนะอันตรายนี่ไงคนดูได้แล้วนี่ เรียบร้อยพี่ได้แล้วขอบมากครับน้อง มาละ redeem เลยอ้าว เฮ้ย Fortune Tell โอ้แดงเหรออุ้ยคนดูอันนี้ว่ะ มีดีด้วยผลนี้เราน่าจะสุ่มได้ของดีนะโอเคทีนี้พี่ก็ อ๋อโอ้เรียบร้อยดูนะร่างเต็มพี่เบิ่งไว้ทุกคน โอ้ยทุกคนมันจะเป็นฟีนิกซ์ไปได้ยังไงวะดูดิอันใหม่กับอันเก่าน่ะ นี่ไง นี่ไง M1 นี่ไง นี่นี่นี่ นี่นี่นี่แรงเปล่าแรงเปล่าพี่ใช้ดูดิ นี่นี่นี่โอลากตีได้ด้วยเหรอ skill Z นี่ชาร์จได้ด้วยปุ้ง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 ว้าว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  skill X ฟื้นฟูแข็งแกร่ง โอ้โห skill 4ลูกเตะวิญญาณไปใช้กับบอสดิคนดูกากา ว้าว โอ้ยแล้วเตะลงพื้นโคตรโหดเดี๋ยวพี่ลองดู skill C ท่ามนุษย์ก่อนนะคนดู M1 ไม่มีนะฮะท่ามนุษย์ skill Z โอ้ นี่ยิงไปแต่แล้วก็มี skill X ค้างนะครับท่านผู้ชมนะ skill X ค้างเนี่ยจะแบบว่าจะเปลี่ยนท่าไปเลยนะครับ skill X ค้างปุ๊บ ปุ๊บประมาณนี้แล้วก็ปุ๊บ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  แล้วก็กระทืบพื้นอย่างนี้กระทืบพื้นอย่างนี้เอา skill C อ๋อ skill C ไม่ได้ bug นะฮะเราต้อง evo ทุกท่าก่อนนะถึงจะใช้ได้ปกตินะ skill C ลูกเตะ ว้าวประมาณนี้ลากได้นะ skill E นะบินปกตินะครับผมนี่โอ้ยสวยๆดูนะ skill V นะ ว้าย สวยนะฮะน่าจะบินเร็วขึ้นด้วยนะครับผมนะโมเดลอะไรตอนบินก็สวยนะครับผมมี M1 นะครับตีได้3รอบนะ skill Z นะครับนะจะเป็นการยิงลูกไฟไปทางนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ3รอบนะฮะแต่ถ้าเรากดค้างไว้นะท่านผู้ชมนะเราจะยิงได้เป็นหลายรอบเลยนะครับปุ๊บ ปุ่ม ปิ้ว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  skill X นะฮะ ประมาณนี้นะครับผมโอ้ วงฮิวโคตรใหญ่มันขี่นกได้ไหมครับไม่น่าได้ครับผม skill C นะโฉบได้นะ มานี่เลยน้อง ถีบ <coughs> เอดานเลยครับยังไม่มีคนออกเลยครับโอ้ยเสียงหายเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ย ไอ้และเสียงหายโคตรบ้า <coughs> skill C โฉบดิว้าว นี่แหละ skill E เป็นอย่างนี้นะครับ เอาเฮ้ย โอ้โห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 โอ้ skill E จับมาว้าวโอ้โหโอ้ โอ้ โอ้ ดู legendary ไว้นะ Bro อันเดียวก็พอละไอเก สีทองว้าวบูชิ โอ้เฮลนะใครมันจะใช้ดาบอันนี้ตีกูวะ10%นะเว้ยคนดู ใจเย็นอ้ายเย็นอ้ายเบาได้เบาอ้ายไม่สงสารเจ้าทีหรอ แล้วถ้าอีอะมันจะอันนี้ปะ โอ้ โอ้ โอ้แรงอยู่นะได้อยู่ได้อยู่ โอ้ท่าแซด โคตร OP เลยคนดู เอา ฮะตายแล้วเหรอ
No.
เฮ้ยตูไม่ได้โน มาแล้วมาแล้วครับดีกว่าไม่มาสลามมาเล็กก็มาเล็กก็สละมันต้องการบอยคอ10 ชิ้นผมมีแล้วครับพี่น้ำมันมาแล้วข้าจะปลุกพลังให้เจ้าเอาไป ยังไม่พอ กลับไปให้ครบหล่นครบแล้วครบแล้ว เออเอาไปแล้วใช่ไหมนี่พี่วอยคอผมอะ เออเนี่ยเอาไปแล้วอุ้ยคนดูดู มีงอกเขาดูนี่เอ้ยคนดูมันมีแบบเปลี่ยนอ่ะนี่มะ วัวเลี้ยนอ่ะมีปะอ่ะพี่ก็ต้องซื้อเผ่ารีเผ่าไปเรื่อยๆดิโอ้ผมไม่เอาเขาควายอ่ะเขาควายมันไม่เท่ผมอยากได้หูแมว โอ้น้องหมู เอ๊ะ เอ๊ะโอ้ hell nah bro hell nah look at my nose น่าคนดูดูดิ พี่เป็นอาจมูกแหลมเนี่ยคนดู เฮ้ยกูรู้นะใครทำ ฟิช โอ้ยคนดูดูแม่งหนวดเป็นอันนี้ ฮิวแมนเฮ้ยเดี๋ยว ตูจะเก็บเพชรไปทำอย่างอื่นเอ้า ตลกละไอ้นี่ Animal โอเคน่ารักครับน่ารักเอาดูนะพี่เป็นเผ่ามิงที่แท้จริงนะดูนะหัว ว้านอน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 หาเผ่าอะไรครับอ๋อผมหาเผ่ามิงครับที่จริงพี่ได้เผ่ามิงแล้วแหละแต่ว่าเขาควายมันเผ่าสัตว์อะแล้วแบบมิคีมีเขาควายอะพี่เอานี่ดีกว่าดูพี่เท่เปล่าน้องหูกระต่ายมีใครอยากจับหางนุ่มๆของพี่ไหมไอ้น้อง พูดมาสิว่าอยากจับ speak โอ้ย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  ตื่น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 รอบนี้แหละพี่จะเอาดาบจากปากเองให้ได้ไอ้น้อง โอ้ยอะไรวะ โอ้ยโอ้ยโอ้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 เฮ้ยอย่ามึงรีบพวกเองเฮ้ยหยุดก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้หิวหิวโอ้หิวแม่งไม่แรงเลย นี่ล่ะ เอาเลยเอาเลยเอาเลยลุมต่อมัน โอ้โห เรียบร้อยเอ้าเฮ้ยเฮ้ยโชคดีจัดเลยว่ะน้อง ครบแล้วพี่โอ้คุณกำลังมองหาอะไรที่น่าสนใจอยู่เหรอใช่จงหาออบจะติดทั้ง5ชิ้นซะผู้ครอบครองล้วนอยู่ที่ชั้นสุดท้ายของดันเจียนโหมดง่ายในทะเลที่3ชัวร์ผู้ใช้ความมืดและลาวาทุกคนล้วนมีเลเวล 5,000 ข้าคงใบให้แค่ได้แค่นี้แหละสู้ๆนะแต่ก่อนอื่นเลยประเดิมด้วยเล่มแรกก่อนเลยท่านผู้ชม ทองโชว์นี่โอ้โหทองไม่โชว์ว่ะ ใครจะใช้กระบองนี้ทุบหัวพี่วะน้องดูดิ ซีเรเชียลทักสองนี่มาว่ะ วิ่งไว หุย Deal has chain to critical hit อุ้ยดีอยู่นะ ติดคีครับ โอกาสที่เราตีเรามีโอกาสติดคีครับผม Click again to confirm อ่ะตโต ไม่มีภาษีให้เก็บ คือเราเก็บไว้ยังไงคนดู คือมันเก็บได้จริงๆใช่ไหม back นี่เราไม่มี เฮ้ยทองอีกแล้วอ่ะ ว้าวว้าวว้าว โอ้โอ้โอ้ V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  paradox has a chain to create small explosion enemy after attack เราลองมาใช้ดูไหม blasting ฮะ แค่เนี้ยนะ โอ้พอเศร้าเปลี่ยน <laughs> ไม่ดีเลยอ่ะ จัดไป แกรมบิงต่อสี่ทองอีกแล้วอ่ะ let's go last beat ไป อย่าพูดนะ ถ้าได้นะ เองเตรียม มาแล้วมาแล้ว ของนี้อาจจะไม่มี damage มาก แต่แบบว่าปั๊บ นี่ไงคนดู โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาตะข้าวโคตรไว โคตรไว มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเอาอ่ะ ตึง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  ตึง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  flame ว่ะ พวกเราต้องการความมืดกับลาวา ไม่ใช่ flame no ไอ้เคมา ใครไม่ได้ทำ quest หลบนะฮะใครไม่ได้ทำ quest หลบนะฮะ ใครทำเสร็จแล้วก็หลบเหมือนกันนะฮะ โอ้พอดีพี่ต้องการ quest ว่ะน้อง กดรัวๆเลย ไหนอะไม่ drop ฮะ คือมีโอกาส drop กับไม่ drop หรอจริงปะเนี่ยต้องมานั่งลงดันทั้งวันทั้งคืนเพื่อไอ้หมัดบรรลัยกันเนี่ยนะ เอามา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  เอามา โอ้ โอ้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 เสียบตา เอามาเอามาเอามา เอามาเอามา เอามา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  เอามาเอาออกมา เอาออกมาเอาออกมา เบล เนี่ยโอ้โหแม่กู drop ได้สองอันครับ อือฮึ ออฟ ไหนอะออฟโอ้โห แม่ง ขอให้โดนเส้นย่อขาผมแบบโดนนะพี่ ผมไม่ต้องไอ้นี่เราบอกเข้ามาครับ
ซาลามาเลโก ในวันนี้เราจะมา ASMR กันนะครับนะวันนี้เราไก่นะฮะไก่สลามอะลัยกุมอะไรเย้ เยอะ
เฮ้ยมา เขาได้แล้วโอ้ยนี่จบดินี่ เดี๋ยวพี่จะไปทำเลยนะตอนนี้ผมมีอยู่ครบนะนี่ Orb of Justice ดีมากบททดสอบรอบสุดท้ายของเจ้ารออยู่หากเจ้าสู้กับเศษเสี้ยวของตัวตนของข้าได้ถือว่าผ่านการทดสอบบ้า เศษเสี้ยวเลยเหรอขอให้โชคดีให้สหายอ๋อยัง กดสู้มาแล้ว โอ้ย บ่าวงูเข เชี่ยทั้งวันกูต้องลงกับมึงกูไม่ได้ไปเกมไหนทั้งนั้นแหละกูไปเกมปลูกผักของกู กูเนี่ยแหละพระเจ้าแห่งความเร็วแสง อะไร สักทีดิ เรียบร้อยจัสติกฟิส มิติคอล49 ล้านเอาไปเลยนี่ไงพี่ไงวันเทคสันจะทำโอ้ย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  มาแล้วคนดู มันแห่งคุณธรรม อุโชอุโชอู อุโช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  ประมาณนี้ครับ M1 skill Z นี่ไงล่ะ skill X ลากต่อยโอเค skill C กดค้างนะท่านผู้ชม ปิ้ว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 อ่าฮะไอ้ skill E ฮะ นี่ล่ะ skill V ว้ายว้าย เฮ้ย เขามาแล้ว โอ้ ไม่ตาย 15,000 เองเหรอท่านี้มันใช้ได้ยาวไงท่า V อ่ะ โอ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ เป็นไงเสียงเอฟเฟกต์ ใช้ได้ใช้ได้ก็นั่นแหละครับก็ได้แค่นี้นะครับคนดูเอาไงเอาอะไรมากอะ Justice Fit อ่ะ
HO4.